มองดูใจ การเดินทางกลับสู่ใจ เพื่อระลึกถึงความศรัทธาที่แท้จริงในตัวเรา รายการมองดูใจคือพื้นที่เล็กๆ แห่งการทบทวนชีวิตที่ไม่ตัดสิน ไม่สอน แต่จะพาคุณค่อยๆเห็น ความสวยงามของความไม่สมบูรณ์ ความเปราะบาง และการเติบโตจากภายในจิตใจ ทุกตอนจะพาคุณกลับมาถามใจตัวเองว่า วันนี้คุณมองดูใจแล้วหรือยัง หากคุณกำลังเหนื่อย หลงทาง หรืออยากหาความสงบให้ใจ ขอเพียงแค่เปิดใจ แล้วร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ มองดูใจตอนที่หนึ่งของของฉัน คุณเคยถามตัวเองไหมคะ บนโลกนี้มีใครบ้างที่อยากจะโง่ ไม่ใช่โง่แบบดัมมี่แน่นอน แต่ความโง่ทางใจที่ทำให้เราไม่หายจากความทุกข์เสียที มันคืออะไรกันแน่ ความโง่นั้นคือการที่เรามองเห็นผิดเป็นถูก คือการที่ใจเราตาบอดต่อความจริงบางอย่าง และเมื่อเราทำแบบนั้นซ้ำๆ จากความรู้สึกที่คุ้นเคย มันค่อยๆกลายเป็นความเคยชิน แล้วกัดกินใจเราเกิดเป็นนิสัยติดตัว ไม่มีใครอยากทำผิดพลาด แต่หลายครั้งเรากลับตกอยู่ในกับดักของความไม่รู้ตัว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณเคยหยุดมองดูตัวเองไหมคะ ว่าเรากำลังใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจแบบไหน โดยเฉพาะเรื่องที่ว่า นี่คือของของฉัน เราเคยรู้สึกเหนื่อยไหมคะ ที่ต้องกำมันไว้แน่นขนาดนั้น วันนี้เรามาเดินทางมองดูใจไปด้วยกันนะคะ ชวนคุณค่อยๆพูดคุยถึงเรื่องที่ทำให้เราทุกคนเป็นทุกข์โดยไม่รู้ตัว เรื่องของการยึด ที่แท้จริงแล้ว สิ่งนี้คือความไม่รู้ความจริงของชีวิตเท่านั้นเอง ไม่รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังกอดไว้แน่น มันเป็นเพียงสิ่งที่เรายืมมาใช้ชั่วคราวเท่านั้น มองดูใจนำพาคุณค้นพบความจริงกับสามมุมมองที่บาดลึกด้วย ข้อที่หนึ่ง มุมมองของคนโง่ เรามาดูมุมมองของคนโง่กันค่ะ คือคนที่ไม่รู้ตัวและไม่รู้ใจตัวเอง พวกเขาไม่เห็นความจริงว่าทุกอย่างแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป พวกเขาจึงกอดทุกสิ่งไว้แน่น ไม่ว่าจะตุ๊กตาเก่า ของขวัญจากคนรัก หรือแม้แต่ความทรงจำที่สวยงาม เพราะในใจเชื่อผิดๆว่า สิ่งนี้จะอยู่กับเราตลอดไป แต่การเชื่อแบบนี้มันเหนื่อยมากเลยนะคะ เหมือนเราแบกของที่ไม่ใช่ของเรา โดยไม่รู้ตัว ข้อที่สอง มุมมองของคนฉลาด ต่อมาคือมุมมองของคนฉลาด คือคนที่พยายามแต่ยังไม่ถึงใจ กลุ่มนี้รู้แล้วว่าการยึดนำมาซึ่งความทุกข์ พวกเขาจึงพยายามทำใจไม่ยึด อ่านหนังสือมีความรู้มาก หรือพูดกับตัวเองว่า ไม่เป็นไร ปล่อยไปได้แล้ว แต่ลึกๆแล้ว เมื่อสิ่งนั้นสั่นคลอน เช่น คนรักขอพื้นที่ หรืองานที่เคยมั่นคงเปลี่ยนไป ใจก็ยังแอบกลัวอยู่ดี พวกเขาทำใจได้แค่ในความคิด แต่ยังไม่ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของหัวใจ เราเข้าใจค่ะ ว่าการพยายามปล่อยวางมันเหนื่อยมาก แต่นี่คือข่าวดี การเดินทางของใจไม่ได้ต้องการความพยายาม แต่ต้องการการเห็นที่อ่อนโยน การเห็นที่ว่านี้คืออะไร คือการเห็นความจริงธรรมชาติของชีวิต ว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีคำว่าบังเอิญ มันแค่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามเวลา และคือการเห็นใจตัวเองว่าการยึดแน่นนั้นไม่ได้ทำให้สิ่งนั้นอยู่กับเราได้นานขึ้นเลย เมื่อใจเราเห็นความจริงนี้ นั่นแหละค่ะ คืออิสระที่แท้จริงที่รอเราอยู่ ข้อที่สาม มุมมองของคนมองดูใจ และสุดท้าย มุมมองของคนมองดูใจ คือคนที่เห็นความจริง พวกเขาไม่ได้พยายามทำใจ แต่พวกเขาเห็นว่าสรรพสิ่งนั้นไม่แน่นอน เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ และเป็นเพียงสิ่งที่เรายืมมาใช้ชั่วคราวเท่านั้นเอง ลองนึกถึงเวลาที่เรากำทรายไว้แน่นเท่าไหร่ ทรายก็จะยิ่งร่วงหล่นจากซอกนิ้วเร็วขึ้นเท่านั้น แต่เมื่อเราคลายมือออกอย่างอ่อนโยน ทรายนั้นกลับยังอยู่กับเราได้นานกว่า ชีวิตก็เช่นกันค่ะ เมื่อเราคลาย ทุกอย่างจะอยู่กับเราด้วยความรักที่บริสุทธิ์มากขึ้น เมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้ ความกลัวการสูญเสียก็สลายไป เมื่อยอมวาง ใจก็เป็นอิสระจากความกลัว นี่คือความเบาที่แท้จริงที่หัวใจเราโหยหามาตลอด ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีมากมาย แต่อยู่ที่การเป็นอิสระจากความกลัวการสูญเสีย ขอให้คุณลองหลับตา หายใจเข้าลึกๆ แล้วถามหัวใจตัวเองอย่างอ่อนโยนค่ะ ตอนนี้มีสิ่งใดที่ใจของคุณกำลังกำไว้แน่น ว่าเป็นของของฉัน ทำให้ใจของคุณเหนื่อยบ้างไหม มองดูใจ การเดินทางกลับสู่ใจ เพื่อระลึกถึงความศรัทธาที่แท้จริงในตัวเรา หากคุณกำลังเหนื่อย หลงทาง หรืออยากหาความสงบให้ใจ ขอเพียงแค่เปิดใจ แล้วร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ และอย่าลืมถามตัวเองอีกครั้งนะคะ ว่าวันนี้ คุณมองดูใจ แล้วหรือยัง ลองวางสิ่งนั้นลงสักพัก แล้วกลับมาพบกับความเบาของใจอีกครั้งนะคะ มองดูใจ ตอนหน้า เราจะมองดูใจกันในเรื่องที่หลายคนต้องเผชิญ ฉันดีพอหรือยัง ถ้าตอนนี้โดนใจ กดไลค์และ subscribe แล้วคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ บอกหน่อย สิ่งที่คุณยึดแน่นที่สุดคืออะไร ใจพร้อมฟังค่ะ เพราะเราเดินทางด้วยกัน